ประสานถวิลชาวบ้านทะเลน้อยอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนวัชพืชเป็นพืชเศรษฐกิจโดยปลูกกระชับ เป็นอาหารรสเด็ดประจำจังหวัดระยอง ทุกวันคุณประสานจะเป็นทั้งผู้ปลูกและผู้ถอนผักกระชับเพื่อเป็นอาหารสำคัญ กว่า ยี่สิบ ปีที่ประสานถวิลใช้เวลาคลุกคลีอยู่กับผักกระชับ สาม ปีแรกใช้เวลาลองผิดลองถูก เปลี่ยนวิกฤตจากผักกระชับให้ผลผลิต หนึ่ง ปี หนึ่ง ครั้งเป็นให้ผลผลิตทุกวันตลอดปี ด้วยการเพาะเมล็ดซึ่งให้รายได้มากกว่าการทำนาหลายเท่าตัว
ดั้งเดิมปู่ย่าตายายเขาก็ทำมาตั้งแต่แรกดั้งเดิมอะนะ ทีนี้ว่าดั้งเดิมสมัยก่อนเราก็ ผักกระชับเรากินแค่ปีละครั้ง คราวนี้พอกินปีละครั้ง สมัยก่อนเขาก็จะเหลือจากกินเขาก็จะเอาไปขาย พอขายมากๆนานๆแล้วคนรู้จักเริ่มกินน้อยเริ่มรู้จักกันมาก ที่นี่มันมีแค่ปีละครั้ง คราวนี้เราก็เลยมาคิดดูว่าเออทำไมเราถึงเราจะทำให้มันมีตลอดทั้งปี ปัจจุบันนี้ผักกระชับค่อนข้างจะเป็นผักเศรษฐกิจ ก็ถือว่าผักเศรษฐกิจของหมู่บ้านนะรายได้ รายได้ก็โอเคดูดีอยู่ ถึงว่าผักกระชับแต่คนมีพื้นที่ทำอ่ะดีกว่าทำนาฮะ ดีกว่าทำนามากสองเท่าเลยสามเท่าเลยฮะ รายได้แล้วพื้นที่เราไม่ต้องเราไม่ต้องปลูก มากเหมือนทำนาด้วย พื้นที่เราแค่ทำน้อยๆแล้วก็ รายได้ดีกว่านา
เอาผักกระชับไปแกงส้มกินกันหน่อยฮิ เดิมเราก็กินกันในหมู่บ้านนะ ก็อร่อย แล้วก็รู้จักกันไป ทั่วๆ ก็เลยมีความนิยมที่จะกินผักกระชับ ชอบความกรุบกรอบ แล้วก็มีผักกระชับจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเป็นอัตลักษณ์ของเขา ยินดีค่ะ ที่เรามี ผักกระชับอยู่ในบ้านทะเลน้อยที่ไม่เหมือนใคร ถ้าพูดถึงผักกระชับก็ต้องที่บ้านทะเลน้อย
ก็ภูมิใจดิเขายังเลือกผักกระชับเป็นเมนูประจำจังหวัด อันนี้คือปลอดสารพิษจริงๆฮะอยากให้ลองทานดูรสชาติ เขาจะอร่อยเป็นเอกลักษณ์ของเขาฮะ
แกงส้มผักกระชับต้องมาที่บ้านทะเลน้อย